ไปยืนแอบกินอะไรตรงนั้นแล้ว สองไม้สองมือเลยนะ
สายฝนตกนู่น
ฝนมันตกไปถ่ายไหมแล้ว
ถ่ายหลังคารั่ว
มันต้องมีบรรยากาศมีน้ำฝนไหลมากลางบ้าน ดูบรรยากาศ กินทุเรียนท่ามกลางฝนตก นี่ครับทุเรียน เราซื้อมาจากต้นจากสวนเลยนะครับเพราะว่า วันนั้น ลูกลูกหลานหลาน พวกลูกหลานก็ไปเที่ยวในสวนทุเรียน ก็เลยซื้อมาฝากก็บอกว่ากินได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ แต่นี่สองสามวันแล้วยังกินไม่ได้เลยครับมันต้องมาบ่ม เอามาบ่มใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงแล้วก็มัด เหมือนกล้วยเมื่อกี้นะครับมัดเหมือนกล้วย แค่นี้ครับจบ นะครับทิ้งไว้คืนหนึ่ง เรามาลุ้น ทุเรียน หลังจากบ่มไปแล้วหนึ่งคืนสองคืนแล้ว นะตอนนี้ น้ำหนักสุทธิ สองโลครึ่ง สองโลครึ่ง ดูซิว่า เมื่อผ่าออกมาแล้วจะได้เนื้อทุเรียนกับเม็ดทุเรียนด้วย <laughs> จะได้กิโลเอาเอาเม็ดออกด้วยเนาะ ผม นั่นแหละมันจะเสีย มันเละแล้วข้างใน สองไม้สองมือเลยนะ
สายฝนตกนู่น
ฝนมันตกไปถ่ายไหมแล้ว
ถ่ายหลังคารั่ว
มันต้องมีบรรยากาศมีน้ำฝนไหลมากลางบ้าน ดูบรรยากาศ กินทุเรียนท่ามกลางฝนตก ไม่สะทกสะท้าน อะไรจะมีความสุขขนาดนั้น สรุปแล้วทุเรียนลูกนี้ นะครับมันจะมี ลักษณะช้ำๆตรงตูด ช้ำช้ำ แสดงว่าหล่นมาจาก บนต้นเนี่ยเอาตูดลงอย่างนี้ เสีย จะเน่าแล้วตรงนี้ ไม่ดี ดีแล้วที่แกะกินก่อน ปล่อยให้งอมเนี่ย ตรงนี้จะเน่าก่อน